อรุณสวัสดิ์นะครับสวัสดียามเช้าๆนะครับนะกับ สบาย สบายสไตล์ลุงโจนะครับ นี่วันนี้เปิดคลิปมากับภาพบรรยากาศนะเช้าๆนะฮะของ วันอังคารนะครับ วันอังคารวันที่สิบสามเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ นะเป็นบรรยากาศทุกทุกวันนะครับที่รถน้ำแข็งนะฮะนี่นะก็มาส่งที่ร้านมินิมาร์ทของ ปนุษนะครับนะซึ่งก็ นะฮะได้ ทำการค้าการขายนะครับนะเลี้ยงดูครอบครัวกันมายาวนาน นะฮะยี่สิบ ยี่สิบปีแล้วนะครับเนี่ยนะฮะนี่นะ ซึ่งในช่วงนี้นะฮะก็ ถือว่าเป็นช่วงหน้าหนาวครับนะกับบรรยากาศเช้านี้ที่ยี่สิบองศานะครับ นะดูดินะฮะ ดวงอาทิตย์ก็กำลัง ทอแสงอ่อนๆนะครับนะฮะกับบ้านสไตล์รีโนเวทของลุงโจ วันนี้ลุงโจก็ น่าจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับว่า นะบรรดาทีมช่าง ขัดชิดแล้วก็ทีมงานนะฮะมีช่างโกนนะหรือว่าช่างขมานะฮะ นี่ช่างเหล็กฝีมือดีไอ้หนุ่มหนวดงามแน่นะฮะกับนายช่างสกอร์ นะครับในช่างรูปหล่อนะฮะ นะน้องเล็กของทีมนะครับ แล้วก็มี ลูกชายของช่างใหญ่คันชิตอีกหนึ่งคนนะครับรวมแล้ว บ้านของลุงโจนะนะก็ทำกันเพียงแค่สี่ สี่คนนะครับ เอาเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้นะฮะจะมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันเข้ามาบ้างนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะฮะก็ด้านหน้า นะด้านหน้าจะเห็นว่านะทีมช่างของเรานะครับได้มีการปิดนะฮะเห็นไหมฮะ นะปิดด้วยผนังผนังเบา เรียบร้อยนะที่เห็น นี่ตรงนี้นะฮะ นะที่เป็น ช่องสี่ช่องเนี้ยนะครับนะเดิมทีเป็นช่องหน้าต่าง นะซึ่งลุงโจเอง ไม่อยากให้ช่องหน้าต่างมันเยอะนะครับเพราะว่าก่อนรีโนเวทเนี่ยมันจะเป็นบานเกล็ด นะลุงโจ ต้องการ แสงสว่างต้องการ ในส่วนของลมนะครับก็เลยทำบานเกล็ดซะเยอะเลยนะเกือบสุด ผนังเห็นไหมฮะลุงโจก็บอกว่าตอนนี้ไม่เอาละนะเอาเพียงช่องเดียวก็พอเห็นไหมครับช่างเขาก็ปิดด้วย ผนังเบาเรียบร้อยนะนี่เห็นเป็นติดเฉพาะด้านในนะ นะฮะ นะด้านนอกเดี๋ยวจะ น่าจะปิด ไอ้ตรงแบบนี้เลยนะน่าจะเอาไม้ฝาสีนี่แหละครับมาปิด นะขั้นเอาไว้นะแล้วก็ตกแต่งด้วยคิ้วนะครับที่ เรียกว่าหรือว่าบัวนะภาษาช่างเขาเรียกว่าบัว นะแต่ลุงโจ เรียกว่าคิ้วมันมากกว่านะเพราะใบหน้ามันก็จะมี คิ้วนะฮะของคนใช่ไหมนี่เห็นไหมนี่ไอ้ก็เป็นบัวนะฮะบัวสำเร็จรูปนะครับนะก็จะเอาไปติดสร้างมิตินะ นี่ฮะนะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ นะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมเหมือนแท่งเหล็กนี่แหละนะแต่ว่าเป็น เป็นปูนนะครับ นะบางช่างเองเขาก็หล่อเองหน้างานแต่ว่าของเรา หล่อยังไม่เสร็จนะหล่อไม่เป็นด้วยนะนะเสียเวลาเวลาซื้อมาซะเลยนะครับแล้วก็จะเอามาติด ตกแต่งนะนะปิด ไอ้ตรงที่เป็นไม่เรียบร้อยเห็นไหมครับ นะมันก็จะออกมาสวยๆนะครับแจ่มๆตามคอนเซปต์วิศวกะของเรานะครับดู อันนี้คือด้านหน้านะฮะด้านหน้า นะสังเกตว่าแต่ละช่องเนี่ยนะช่างเขาจะปิด ด้านในเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้นะถ้าลุงโจ คิดไม่ผิดนะนะทีมช่างน่าจะ มาปิด นะตัวนี้ให้เรียบร้อยกันก่อนนะครับก่อนที่จะตกแต่งนะครับเอาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าด้านใน ทีมช่างเขาทำอะไรไปบ้างเมื่อวานเนี่ยนะครับลุงโจมามาถึงมันก็เย็นเย็นแล้วมันก็ มืดเร็วครับ นะดูวันนี้มืดเร็ว นี่นี่ขณะเช้าๆนะเวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับนี่ ลุงโจก็ มาถ่ายให้เห็นบรรยากาศเพิ่มเติมกันเข้ามานะครับ อันนี้คือห้องที่จะเป็นห้องนอน เมื่อวานนี้ก็ยังไม่เสร็จตรงนี้นะครับเนื่องจากว่า มีปลั๊กไฟอะไรที่มัน เกะกะอยู่ลุงโจก็เลยทำเมื่อเมื่อเมื่อคืนก่อนนะครับเนี่ยวันนี้ก็ปิดเรียบร้อยนะครับเข้ามาตรงนี้เสียงอาจจะก้องนิดหนึ่งนะครับ นะฮะเช้าเช้าตอนนี้จะไม่มีแสงเลยนะฮะนี่คือแสงธรรมชาติ นะดูดินะฮะอันนี้ก็เป็นห้องที่ วางผนังเบาเสร็จไปด้านหนึ่งนะครับนี่ อันนี้ด้านนี้คือด้านที่ จะขึ้นตรงชั้นลอยนะครับส่วนด้านนี้นะฮะมองจากด้านในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ นี่โครงสร้างหลักๆนะทีมช่างก็ทำ ไปเกือบเสร็จหมดแล้วนะครับเหลือเฉพาะตกแต่ง เนี่ยด้านนี้ก็ปิดหมดแล้วเห็นไหมครับด้านบนก็ปิดหมดละ นะ นี่ ปิดกันหมดก็เหลือช่องนี้นะที่ที่จะปิดต่อไปเพราะว่าที่ปิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะต้องรอ รอปาดตัวนี้ครับนะ รอปาดหน้าต่างออกมานะเพราะว่า ความกว้างของหน้าต่างเดิมตัวเนี้ยนะมันจะแปดสิบเซน แล้วก็ลุงโจจะใช้หน้าต่างบานที่ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะตรงเนี้ยบานเนี้ยนะบานเนี้ยนะฮะซึ่งมีความกว้างหนึ่งเมตรนะก็จะต้องปาดตัวนี้นะครับออกมาอีก นะครับนะแล้วก็ต้องวางวางเหล็ก นะครับ ลงมารับเพื่อเป็น วงกบนะครับนะก็ก็เลยยังไม่ทำนะครับคิดว่าอย่างนั้นนะ ส่วนที่เป็นช่องว่างอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวทีมช่างจะเก็บงานอีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามันจะต้องขึ้นไปดำเนินการ ต่ออีกนะครับนี่ ส่วนภายนอกครับนี่มองใบด้านนี้นะก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะซึ่งก็ค่อยๆทำไป นะครับมันก็เป็นงานที่ละเอียดขึ้นนะครับเนื้องานมันก็ อาจจะยังไม่เยอะนะครับ นะส่วน ห้องนี้นะนี่นะห้องนี้ก็เป็นห้องใต้บันไดนะครับ นะโดยหลักๆแล้วก็ได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับนะวางผนัง นะทั้งด้านนอกด้านใน เสร็จหมดแล้วนะครับนะคือบุผนังเบาเนี่ยมันจะบุสองด้านนะครับนะใช้วัสดุเป็นสองเท่านะครับ ด้านนอกด้านในนะครับอันนี้คือยังไม่ตกแต่งนะเดี๋ยวยังไงก็จะตกแต่งเข้าไป มีขอบมีอะไรต่างๆมันก็จะดูมีมิติมีการตัด เส้นสายมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู ที่ลุงโจอยากจะให้ชมนะครับนี่นะปกติก็จะเป็นช่องหน้าต่างนะครับ ซึ่ง ใช้แผ่นผนังเบาปิด พอผนังเบากับผนังปูนเนี่ยนะ คือความความ smooth ของมันเนี่ยมันมันค่อนข้างจะยาก นะถ้าเกิดว่าทำเป็นพื้นเรียบแล้วก็ไม่มีอะไรมาตกแต่งเนี่ยเวลาทาสีมันก็กินสีไม่เท่ากันด้วยนะครับ นะพอวัสดุมันต่างกันนะครับช่างก็เลยบอกว่า อ้าวถ้างั้นก็เน้นเป็นเนี่ยเอาบัวเล็กๆเนี่ยนะมาใส่นะครับโอ้มันก็เท่ไปอีกแบบนะ นะครับแล้วเราค่อยมาลงสีนะครับเล่นโทนสี นะเป็นลูกเล่นภายในนะครับนี่นะฮะ นี่นะซึ่งช่างคันชิตก็ทำ ห้องใต้หลังคาเสร็จทั้งสามด้านแล้วนะครับดู นะ อาจจะไม่ชัดนะฮะเพราะว่าแสงน้อย เอาตามสภาพเนาะเออนะเพราะตอนเช้าๆนะครับเห็นไหม คือแสงมันจะมันน้อยนะลุงโจคือพื้นที่ตัวนี้ไม่ได้ไม่ได้เปิดไฟ นะครับ ก็เสร็จเกือบหมดแล้วนะครับ อืมอ่ะ เดี๋ยวจะลองไปเปิดไฟดูว่ามันจะสว่างขนาดไหนนะครับเดี๋ยวขอเอาหลอดไฟมาสักก่อนนะครับ นี่เสียบตัวนี้เลย นะนี่หลอดไฟก็จะเป็นหลอดแบบนี้ ลองดูนะว่าแสงมันจะ แจ่มขึ้นไหมอ่ะเปิดแล้วแป๊บโอ้โห แล้วเปิดปั๊บแสงขึ้นมาทันทีเลยครับอ่ะก็ดีนะจะได้ถ่ายทำได้นะครับ นี่แหละนะเห็นไหมความแตกต่างนะอันนี้คือ คือลูกเล่นนะลูกเล่นของของทีมช่าง นะครับซึ่งตอนนี้มันก็ยังดูไม่ค่อยมีความแตกต่างนะครับนะเพราะว่ายังไม่ลงสีนะครับเห็นไหมเดี๋ยวถ้าลงสีขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็จะเป็นการตกแต่งภายในนะครับนะซึ่งก็มีลวดลายนะดีกว่าเป็นอ่าเรียกว่าเป็น พื้นเดียวกันสีเดียวกัน นะก็จะไม่มีมิตินะครับนี่ก็คือ ห้องใต้ บันไดนะครับเห็นไหม นี่บันไดอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะช่างบอกว่า เดี๋ยวจะไว้ทำทีหลังนะเนื่องจากว่า ลุงโจกับช่าง ก็กำลังจะ เขาเรียกว่า ทำบันไดเพิ่มเติมนะครับนะเห็นเห็นอันนี้คือลูกบันไดนะนะครับนะซึ่งตอนนี้มีสองลูกสองสองเหล็กนะฮะสองเส้นเนี่ยเอามาประกบกันแต่ว่ามันไม่พอนะเดี๋ยวลุงโจก็เลยบอกว่าให้เพิ่มเหล็กเข้ามาอีก อ่ะอีกตัวหนึ่งนะเป็นแผ่นหนึ่งประมาณนี้นะครับ นะเพื่อที่จะหา แผ่นเชอร่านะครับปิดทับไปอีกทีหนึ่งนะครับมันจะเป็นลูกบันไดที่มีความสมบูรณ์นะครับ นะเพราะว่าเราเราเราบุผนังด้านใน นะอ่าถ้าบุด้านในแล้ว มันก็จะเห็นโครงเหล็กตัวนี้โผล่ออกมาอีกนะครับ นะถ้าเราไม่เก็บงานเดี๋ยวเห็นไหม มันก็ดูไม่สวยเห็นไหมเห็นไหมฮะมันจะมีโครงโผล่ขึ้นมาจริงอยู่ถ้าเราบุบุบุด้านนั้นนะครับนะก็จะไม่เห็นบันไดแต่ มองด้านนี้มันจะเห็นไอ้เจ้าโครงเนี่ยนะฉะนั้นแล้วไอ้ตัวที่เราจะ ต่อลูกบันไดออกมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็หาแผ่น มามามาปิดฉากลงเนี่ยมันก็จะปิดเลยนะครับก็จะเห็นลูกบันไดแล้วก็ลูกบันไดเราก็จะใช้วัสดุซึ่งเป็นไม้เชิงชายนะมาปิดอีกทีหนึ่งนะครับนะพอทำตัวนี้เสร็จเรียบร้อย ช่างถึงจะต้องมา ปิดผนังตรงนี้ครับนะก็จะเป็นห้องที่สมบูรณ์นะครับ นะส่วนด้านนี้นะที่ กำลังคุยกันอยู่นะเนื่องจากว่ามันเป็นห้องใต้หลังคานะครับ เดี๋ยวลุงโจขึ้นไปก่อนห้องใต้หลังคาเนี่ยมัน มันพิเศษก็คือหนึ่งมันต้อง ออกแบบให้เป็นประตูด้วย จริงๆลุงโจว่าจะจะทำประตูข้างบน ถ้าทำประตูข้างบนเนี่ย ไอ้ตรงนี้ต้องเป็นห้องครับนะต้องมีฝาขึ้นมาอีกนะครับนะขึ้นไปมีฝา แล้วก็ มาตรงนี้ก็จะเป็นประตูอีกซึ่งมันก็จะแคบมากนะครับ นะมันก็จะได้ห้องเพียงเท่านี้นะเห็นไหมฮะมา ห้องเพียงเท่านี้นะก็ประมาณสองเมตรกว่า ยาวเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะซึ่งลุงโจเองก็เสียดายพื้นที่นะครับเพราะตัวนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับนะถ้าเกิดว่าเรา มีแนวคิดที่จะทำ พื้นตรงนี้ เป็นทั้งประตูเป็นทั้งพื้นด้วยเพื่อจะได้ใช้สอยให้เป็นห้องห้องหนึ่งเห็นไหมครับนะมันก็จะกว้างขึ้น กว้างขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะนะแทนที่จะแทนที่จะได้ห้อง แค่ แค่ขอบตัวเนี้ยมาถึง มาถึงตรงเนี้ยนะครับนะมันก็จะได้ห้องเต็มแบบนี้นะครับหน้าเต็ม ดูนะฮะออกมานอกนอกนอกระเบียงนะครับ เห็นไหม มันก็จะเป็นห้องหน้าเต็มแบบนี้ เห็นไหมครับ ซึ่งก็จะเป็นห้องใต้ อ่าเรียกว่าห้องใต้หลังคาที่ สามารถ ทำเป็นห้องนอนก็ได้นะครับเพราะลุงโจเองก็วางหน้าต่างเอาไว้ นะถึงสองด้านนะครับแล้วก็มีช่องลมตัวนั้นอีกหน่อยหนึ่งเป็นสาม นะเวลานอนก็จะปิดตรงนี้นะครับตรงนี้จะไม่มีช่อง ช่องอากาศนะครับ นะตอนแรกว่าจะใส่อีกแต่ว่ามันก็ดูจะเทอะทะไปนะก็เลยใส่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมก็ก็จะมีความกว้างประมาณเกือบ เกือบสามเมตรได้ครับเห็นไหมนะ ยาวไปนู่นก็ประมาณสี่เมตรนะก็ประมาณสิบสองตารางตารางเมตรได้เห็นไหมครับมันก็จะเป็นห้องนะถ้าปิดแล้วนี่นะอันนี้ก็จะไม่เห็นละ ตอนเราขึ้นมาเราก็ปิดเอาไว้มันก็จะไม่เห็นใช้เป็นห้องได้ห้องหนึ่งเลยทีเดียวนะแต่ว่าจะยากตอนปิดเปิดเท่านั้นเองแต่เดี๋ยวลุงโจก็อาจจะหาพวก โชคหาอะไรต่างๆนะครับมาทุ่นแรง เอาเดี๋ยวก็คอยติดตามนะครับเพราะว่ามันเป็นแนวคิดตามวิศวกะ นะซึ่ง คนอื่นเขาก็ทำนะประเภทนี้เยอะแยะเลยนะครับก็เอามาอะแดปกันนะมันไม่ใช่เป็นแนวความคิดใหม่แต่ว่าแถวๆนี้มันจะไม่ค่อยมีเท่านั้นเองนะแถวๆ ตำบลโนนตาลหรือว่าบ้านนาปอดจะไม่มีนะครับ นี่ นะ ด้านนอก ด้านนอกของ เอ่อห้องนี้นะก็ประมาณนี้นะครับนะสังเกตเห็นว่าด้านนอกยังไม่ปิดสัก สักบานนะ นะครับซึ่งก็เดี๋ยวน่าจะเป็นวันนี้แหละน่าจะปิดนะครับเดี๋ยวเย็นๆลุงโจอาจจะได้เห็นแล้วแล้วก็อาจจะมาอัพวันรุ่งขึ้นตอนเช้านะครับ นะวัสดุ นะที่สั่งมา เพิ่มเติมเมื่อวานเนี้ยนะนี่ก็นี่ก็คือไม้แผ่นไม้อัดที่จะเป็นประตูนะครับนะเป็นประตูทางที่ที่ลุงโจบอกสักครู่เนี้ย นะที่เป็นประตูแล้วก็เป็น อ่าเป็นพื้นด้วยในตัวนะเราเราใช้ไม้อัดครับนะเพราะมันจะเบาหน่อยแต่ก็มีความความหนาเท่ากับ วีว่าบอร์ด หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะครับ นะนี่ นะส่วนผนังเบานี่ก็สั่งมาเพิ่มเติมละเมื่อวานนะครับ ประมาณเกือบเกือบสิบ สิบกว่าแผ่นครับ ก็ทยอยสั่งนะเพราะว่ามันมันไม่มีที่จะเก็บ นะครับ นี่นะอุปกรณ์ทั้งหมดเลยก็อยู่ตรงนี้ครับ นะ อ่าก็อัพไปนะครับให้เห็นนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงมันมีอะไรบ้าง นะ กรุงโรมก็ไม่ได้สร้างแค่วันเดียวนะครับนะฉะนั้นแล้วนะบ้านสไตล์สถาปนิกของลุงโจก็ น่าจะสร้างกันหลายวันนะครับ นะก็ไปเรื่อยๆครับกับทีมช่างคุณภาพ นะถือว่าเป็นการเรียนรู้งานแล้วก็ ทดสอบฝีมือของทีมช่างนะครับว่าช่างบ้านๆนะสไตล์สถาปนิกของเรานะที่อาจจะไม่ค่อยมีคนได้เห็นผลงานนะก็จะได้ฝากผลงานเอาไว้นะครับกับบ้านของลุงโจนะครับนะเดี๋ยวทำเสร็จมันตกแต่ง ออกมาเป็นยังไงนะครับสวยงามยังไง ลูกเล่นหรือการใช้วัสดุมันจะมากขนาดไหนเดี๋ยวคอยติดตามนะครับนะตอนที่ บ้านของลุงโจ ใกล้จะแล้วเสร็จนะครับนะว่ามันจะแจ่มหรือว่ามันจะสุดยอดขนาดไหนนะครับ อ้าวเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่บรรยากาศเป็นแบบนี้ คงจะ โอ้อีกเยอะเลยนะลุงโจหมุนตังไม่ทันแน่นอนนะก็ขอให้หยิบโชคหยิบลาภ นะครับให้ปนุษ ถูกหวยรวยเบอร์นะจะได้มาทำให้มันเสร็จนะครับ เอาคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ